สวัสดีครับ วันนี้ชวนทำผัดมะละกอกันนะครับ วัตถุดิบมีเส้นมะละกอนะครับ เนื้อหมูสับครับ ไข่ไก่ครับ น้ำตาลทราย1ช้อนครับ กระเทียมสับและพริกสดครับ ซอสหอยนางรม1ช้อนครับ แล้วก็น้ำปลา1ช้อนครับ มะละกอผมใช้เป็นมะละกอห่างนะครับ พอผัดแล้วจะได้เนื้อนุ่มหน่อยครับ ถ้าต้องการกินแบบกรอบก็ใช้มะละกอดิบปกติครับ ผัดกระเทียมให้หอมครับ แล้วใส่เนื้อหมูสับลงไปผัดให้สุกครับ พอเนื้อหมูสุกแล้วใส่เส้นมะละกอลงไปผัดให้สุกครับ ถ้าเกิดแห้งเกินไปก็เพิ่มน้ำเปล่าได้ครับ เส้นมะละกอสุกแล้วเราปรุงรสด้วยซอสหอยนางรมครับ น้ำปลาแล้วก็น้ำตาลทรายครับ แล้วก็ผัดให้เข้ากันครับ ชิมรสชาติถ้าได้รสชาติที่ต้องการแล้ว เราพักเส้นมะละกอไว้ที่ข้างกระทะครับ แล้วใส่ไข่ลงไปผัดอีกด้านหนึ่งให้ไข่สุกก่อนครับ ผัดไข่สุกแล้วนำไปคลุกกับเส้นมะละกอให้เข้ากันครับ ใส่พริกสดที่ซอยไว้แล้วผัดให้เข้ากัน เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ